หนองบัวพร้อมแล้วปรบมือให้กับโรงเรียนหนองบัวนะครับเขตสามนครสวรรค์
ทำไมพ่อต้องใส่แว่นด้วย มันจะมาเยอะ ประมาณยี่สิบคน
ปืนด้วยอะใช่ปืนตรงเอว
ดนตรีเรามันดัง
หนึ่งสองสาม
อืม
อากาศสวัสดี บรรดาคณะกรรมการและมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับนะ วันนี้แตรวงโรงเรียนหนองบัว ได้มาทำการแสดงที่นี่ผมดีใจมากเลยทีเดียวก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณ
มันทำหน้าเนียนดู
อาจารย์วีรชนภูลพันธ์ผู้สอนพวกเราชาวคณะแตรวงหนองบัวหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวนะครับนะ เอามาพร้อมกันแล้วขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับนะ
แว่นกลัว แว่นกลัว
ไป
แว่นกลัว
ไอ้หน้าไป
ไอ้เย็นนะ
ไอเนียนไอเนียน
ใครนะไอเนียน นิ้ว
ไอแย้ไปไหนวะ พอแย้อยู่ข้างหลัง ว้า
โรงเรียนหนองบัวนะครับ เขตสามนครสวรรค์
โอ้ใจแทบขาด แรงเหลือเกิน
เอาไงไก่แย่วะ
ไม่ได้บอกไว้แปลไม่ออกไอ้มืออย่างเงี้ย ทีหลังบอกไว้ก่อนดิ
ใส่แว่นไม่มี
ทำมืออย่างนี้แสดงว่าสุมหัว วงต่อไปนะครับวงที่เจ็ด โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ครับ ปรบมือให้กับโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์นะครับเขตสามนครสวรรค์
ไม่เห็นนะ
ถ่าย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 
เออว่างั้นแหละ มันเอาฮาใช่ไหม แล้วมึงจะถ่าย
ให้ผมช่วยไหม ลบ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  ไม่หยุดถ่ายไม่หยุดถ่ายยังอินอยู่ยังอินอยู่ ดาราครับดารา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 
กล้องพร้อม เริ่มได้ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน วันนี้พวกเราแตรวงจากโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์มีผลงานดีๆมานำเสนอ ถ้าท่านพร้อมแล้ว ผม
มามามาแว่นมาแว่นมา
มิติใหม่แห่งการ
แล้วเจ้าของโทรศัพท์นะครับนะเอามาแว่นมา
ครับ
ไปเลยไปเลย เอาทอมาดิ
ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
อ่า อ่า ได้ผมยังไม่หยุดถ่ายเลยเนี่ย ฮะ
เหมือนมั่วปะ
ไม่เหมือนนะ